วันนี้เราจะเลยร้านน้าเพิ่มไปนะครับ เราจะขึ้นนี้เลย
อ้าวเพิ่นนี่แม่นล่ะฉันบอกหยังเนาะ ยังนะลูก
<laughs>
โอ้ยกินเป็นเบาหวาน
ปลาแดกเพื่อนเนี่ย เอาตำข้าวปุ้นหน่อยครับ
อันนั้นก็จ้า
ข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น
ครับ ปุ่นมันเยอะเลย เห็ดบดก็มี อ๋อเห็ดเปี้ยงยังไงครับเนี่ย ปิ้งไก่ปิ้งไก่ ปิ้งไก่อีสานบ้านเฮาเป็นไงครับ ไม่จักบาทครับปิ้งไก่นี่
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทนะครับ ไข่ต้ม เน้นเส้นครับผมแต่ข้าวปุ้นเลยพกจักบาทนะครับ
สี่สิบบาทจ้ะ
ครับผม เอานัวๆเลยนะครับ
ไข่บอก วาย ตำปากเลยค่ะ จ้า ไข่นะ
เลยไข่ครับ
หอม
ใส่มะนาว หอมพี่ปูหอมครับจังหอม
มีจ้ะ ใส่ปะ
ใส่อยู่ครับมาก
จ้ะ กระถิน
เลยเข้มบ่ครับ
บ่จ้ะ
ครับ หอมหอมมันๆเลยสุดยอดครับ ข้าวปุ้นมาครับ ต้องให้มันมุนนะครับผมมักเส้นยาวๆ
จ้า
ขยะวายครับผม กินหมดเลย ถั่วงอกด้วย เอาผักนะครับผม สี่สิบบาทครับผม ได้ผักกะหล่ำ สดๆกรอบๆนะครับเดี๋ยวจะกินกับแคบหมู พริก กากหมู เสียงใครวิ่งมาแล้วอืม เอารางวัลไปเร็ว เออ ข้ามออกกล้องให้ เนาะ เค็มท่านบอก โอ้ยเดียวคำหนึ่งแล้วก็ไปเลย นะครับ ตำข้าวปุ้น ใส่ปูความ ร้านหน้าบ้านน้าเพิ่ม เยอะครับบอกเลย เฮ้ยของใครวะเนี่ยวะมันทิ้งมาเลยนะเร็วๆมานั่งนี่นี่มานั่งตรงนี้ เร็วๆเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันกรอบอร่อยมากเลยนะ เออมาเอา อืม นี่ เออเอาเร็ว สวัสดีครับผม มาครับ มาลุยกันครับผม ตำข้าวปุ้น ใส่ปูดอง เดี๋ยวไม่สนใจเลยเตี๋ยวเตี๋ยวนี่ นะครับ อืม ยากมากครับผมสุดยอด อืม เห็นโคมเตี๋ยวมาแล้ว สมพัก อืมสุดยอดดีครับ ไปย่องแล้วทำฝีมืออยู่ ทีนี้ไม่ได้จับน้ำนั่นครับผม คุณเสร็จนิดหน่อย เดี๋ยวก็มีครับพี่ จำน้ำ สายเสียงต้องสู้เสียงดังอยู่ครับผม มือสังเกต ที่สร้างขึ้นได้ ตำข้าวปุ้นครับผม ว่ามากินเจนครับผม แต่มันแซ่บก็ทุกอย่างครับผมเพราะฉะนั้นตำปลากับเช้าหาเจนให้เรา เอาเป็นตำข้าวปุ้นไปเลย เดี๋ยวเป็นนั่งรอให้ผม มาลองปลูกกันครับผม มาโบเค็ม โบเค็มสิมันพอดีลงตัวเป๊ะ ครับ ปู อืมโบเค็มดี ครับ สุดยอด เส้นปูนเส้นนิดหน่อยความ กลับมา พกมาบ่ เอาไปข้อม่วง ไปอีกวะ มะม่วง ม่วงอยู่ไหนพ่อ
หืม
ม่วงอยู่ไหนนะ
คือบ้าน ม่วงพันหนึ่งแล้ว
ประชุมก่อน อืมมะม่วงอะไรนี่ฮะ
ของหวานโอ้โหกัน
เบาหวานครับบักม่วงบอกเลย มันจะคือบักม่วง
พันหนึ่ง
หอมรู้สึก
มะม่วงปลากับบ่แม่น
แม่นหน่วยคือม่วงปลาเราประมาณ
มาจากประเทศเป็น มันดก ปีนี้มันดกได้มากน้อยแต่มันบ่ดกมันมากใหญ่กว่านี้
มาแสบบอกเลยครับผม
กินเยอะแต่ก็ไม่ดีปากอยู่
ให้มาดีดปากอยู่บอกว่า อืมอืมเดี๋ยวผมกิน
ม่วงปลูกก็เสีย
ช่วงงอกแซ่บกูมู ประเภทร้องจากเสียงนะครับ ช่วงงอกมันจะออกหวานหอม สุดยอดเลย บ่จิ้มเลยจำเอาเลย ราคาที่อัพจากหมูจะ สิบบาทอยู่ครับผม ทั่วไปร้านคุ้มแต่ว่าก็สามสิบบาท ก็แซ่บมากมาตรฐาน สมราคาเครื่องเป็น ครบหมดเลย รสชาติ พอดีเป๊ะ บ่หวานบ่เค็ม พอดีครับ มีคำย่องเลยในการ อาจจะไข่เขาครับผม ไข่ต้มแบบไข่เขาก็กินกับ สุดยอด ไปแล้วเสร็จไปแล้ว แซ่บมาก สวัสดีครับผม